นึ่งในลานี่ นี่คนเงาอ้อน ตัวนี้ก็จะเฮ็ดสนฟืน จะไปดังฟืนม้วนนี่ ถือฝนเนาะน้อง ขันมาเบิดนี่เนาะ มาเบิดนี่ก็จะได้เศร้ากว่าสอบอยู่นี่ เตาทานเด้อทานเอไอค่ะเตาทาน มาเก็บทานพี่น้องค่ะ เก็บทานน้ำกันเด้อ เก็บทาน กำลังได้สองสอบ นี่ก็สวยสอบ เผาย่ำแรง เผาย่ำแรงก็จะเป็นแบบนี้ ใส่จังสี่ละนี่ก็ขวดออกมานี่ ขวดออกมาเป็นทานนะนี่กันค่ะฝากช่องระพีพรพื้นผาด้วยนะคะระพีพรก็จะเก็บทานขวดทานต่อด้วยค่ะเด้อย่างอยู่นี่จะขวดค่ะขวดออกมาให้หลานขวดมาให้หลาน ขันมาเบิดนี่เนาะ มาเบิดนี่ก็จะได้เศร้ากว่าสอบอยู่นี่ เตาทานเด้อทานเอไอค่ะเตาทาน เตาทานอันนี้ทานค่ะทานไปนึ่งข้าวทำกับข้าวทานค่ะ อันนี้ ทาน เตาทานเตาทานบ่เคยมาใส่ดอกถุงมือน่ะโรคหยาน้ำให้หน้าน้ำใสกระสางเห็ดหยังก็ตามหยาสุมออกมา สุมออกมาเป็นทานแล้วนี่ ตัดไม้ ตัดไม้ในไห้ในหน้า ปลูกไว้หุ่น ต้นข้าวยูสุมออกมา สุมออกมาเป็นทานแล้วนี่ ตัดไม้ ตัดไม้ในไห้ในหน้า ปลูกไว้หุ่น ต้นข้าวยูบ่เคยมาใส่ดอกถุงมือน่ะโรคหยาน้ำให้หน้าน้ำใสกระสางเห็ดหยังก็ตามอย่างนึงในลานี่ นี่คนเงาอ้อน ตัวนี้ก็จะเฮ็ดสนฟืน จะไปดังฟืนม้วนนี่ ถือฝนเนาะ อะไรใครหน่อยละเฮ็ดชีวิต ชีวิตบ้านๆค่ะชีวิตบ้านๆอยู่กับรั้วกับสวน น้ำไห้น้ำหน้าพี่น้อง <laughs> ตัดนี่ตัดอ่าปลูกไว้ปลูกไว้เพื่อหยังเพื่อใส่ เตาถ่านอันนี้ถ่านค่ะถ่านไปนึ่งข้าวทำกับข้าวถ่านค่ะ อันนี้ ถ่าน เตาถ่านเตาถ่านอันลันใส่กระสอบค่ะ ขุดออกมาขุดออกมากลนออกมาขวดออกมาก็ให้ร้านใส่กระสอบ เนาะเฮ็ดซอยกัน ก็ ฝากไว้ซ้ำนี่แหละค่ะ กำลังในสองสอบนี่พี่น้อง กำลังในสองสอบก็ได้ขุดออกนี่สองสอบสามสอบน้อง ขันมาเบิดนี่เนาะ มาเบิดนี่ก็จะได้เศร้ากว่าสอบอยู่นี่ เตาทานเด้อทานเอไอค่ะเตาทาน กำลังในสองสอบนี่พี่น้อง กำลังได้สองสอบก็ได้ขุดออกนี่สองสอบสามสอบสุมออกมา สุมออกมาเป็นทานแล้วนี่ ตัดไม้ ตัดไม้ในไร่ในนา ปลูกไว้คุณ ต้นข้ายุให้ร้านเฮ็ดซอย ให้ร้านเฮ็ดซอยพี่น้องโอ้ย ห่อนเอาเด้ แดดลมลมตกพี่น้องคะหุ่นน่ะเมื่อไรให้หน่อย หน้าน้ำหัวน้ำสวนก็ก็แก๊กแก๊กชีวิตนะ ต้องใช้แบบนี้ต้องทำแบบนี้บ่มีเงินมีเงินซื้อกินน้ำเบิ่นเนาะอันเพราะว่าเขาปลูกต้นไม้ใส่เผาทาน เผาทานพ่อได้ดังเนาะ พ่อได้ดัง ให้ร้านเฮ็ดซอยเดือน อยู่กับร้านสองคนสื่อเขาก็บ่สื่อเนาะขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนทั่วโลกครีเอเตอร์ค่ะเป็นกำลังใจให้กันและการน้ำหัวน้ำสวนและพี่พ่อนกับบ่เคยใส่ถุงมือจักเทีย ใส่แค่เต็งขังเนาะค่ะ เอาใส่ที่โกยขยะ เคลียร์ใส่โกยที่โกยขยะน้อง ขันมาเบิดนี่เนาะ มาเบิดนี่ก็จะได้เศร้ากว่าสอบอยู่นี่ เตาทานเด้อท่าน เอ ไอ ค่ะเตาทาน หน้าน้ำหัวน้ำสวนก็ก็แก๊กแก๊กชีวิตนะ ต้องใช้แบบนี้ต้องทำแบบนี้บ่มีเงินมีเงินซื้อกินน้ำเบิ่นเนาะอันเพราะว่าเขาปลูกต้นไม้ต้น กำลังในสองสอบนี่พี่น้อง กำลังในสองสอบก็ได้ขุดออกนี่สองสอบสามสอบตัดนี่ตัดอ่าปลูกไว้ปลูกไว้เพื่อหยังเพื่อใส่ บ่เคยมาใส่ดอกถุงมือน่ะโรคหญ้าน้ำให้หน้าน้ำใสก็สร้างเฮ็ดหยังก็ตาม เผาย่ำแรง เผาย่ำแรงก็จะเป็นแบบนี้ ใส่จังสี่ล่ะนี่ก็ขวดออกมานี่ ขวดออกมาเป็นทานนะนี่พี่น้องคะสวัสดีในการรับชมนะคะสวัสดีค่ะ ใส่เผาทาน เผาทานพ่อได้ดังเนาะ พ่อได้ดัง ให้ร้านเฮ็ดซอยเดือน อยู่กับร้านสองคนสุมออกมา สุมออกมาเป็นทานแล้วนี่ ตัดไม้ ตัดไม้ในไร่ในนา ปลูกไว้คุณ ต้นข้ายุนึงนั่นล่ะนี่ นี่คุณเงาอ้อน ต้นนี้ก็จะเฮ็ดสนฟืน จะไปดังฟืนม้วนนี่ ถือฝนเนาะใส่เผาทาน เผาทานพ่อได้ดังเนาะ พ่อได้ดัง ให้ร้านเฮ็ดซอยเดือน อยู่กับร้านสองคนตัดนี่ตัดอ่าปลูกไว้ปลูกไว้เพื่อหยังเพื่อใส่ ต้นหยังไว้อยู่แล้วนะก็ต้องใส่เป็นประโยชน์พี่น้องคะ อันตัวใดบ่จำเป็นต้องต้นหยังไว้อยู่แล้วนะก็ต้องใส่เป็นประโยชน์พี่น้องคะ อันตัวใดบ่จำเป็นต้อง มาเก็บทานพี่น้องคะ เก็บทานน้ำกันเด้อ เก็บทาน กำลังได้สองสอบ นี่ก็ใส่สอบสุมออกมา สุมออกมาเป็นทานแล้วนี่ ตัดไม้ ตัดไม้ในไร่ในนา ปลูกไว้คุณ ต้นข้ายุ เหงื่อไหลไข่ย่อยละเฮ็ดชีวิต ชีวิตบ้านๆค่ะ ชีวิตบ้านๆอยู่กับรั้วกับสวน น้ำไห้น้ำนาพี่น้อง เตาถ่าน อันนี้ถ่านค่ะถ่านไปนึ่งข้าวทำกับข้าวถ่านค่ะ ถ่าน เตาถ่าน เตาถ่าน ก็ทั้งเบิดกับซีสอบเอาไปเหยียบให้มันลงไม่งังละหัน นี่ทั้งเบิดนี่ก็ซีซีได้อยู่ซีสอบม้วนกดออกนี่ คอยขวดมือละเล็กละหน่อย เตาถ่าน อันนี้ถ่านค่ะถ่านไปนึ่งข้าวทำกับข้าวถ่านค่ะ ถ่าน เตาถ่าน เตาถ่าน อันลันใส่กระสอบค่ะ ขุดออกมาขุดออกมากลนออกมาขวดออกมาก็ให้ร้านใส่กระสอบ เนาะเฮ็ดซอยกัน ก็ ฝากไว้ซ้ำนี่แหละค่ะซุ้มออกมา ซุ้มออกมาเป็นถ่านแล้วนี่ ตัดไม้ ตัดไม้ในไฮ่ในนา ปลูกไว้คุณ ต้นข้าวยูบ่เคยมาใส่ดอกถุงมือน่ะโรคหญ้าน้ำไฮ่หน้าน้ำใสก็สร้างเฮ็ดหยังก็ตามอยากให้ร้านเฮ็ดซอย ให้ร้านเฮ็ดซอยพี่น้องโอ้ย ห่อนเอาเด้ แดดลมลมตกพี่น้องค่ะหุ่นน่ะเมื่อไรให้หน่อย <laughs> บ่ใส่ถุงมือว่าบ่ถนัดพี่น้องค่ะมือเขาก็ล้างได้เนาะ ใส่ถุงมือก็บ่อันนั้นดอก บ่ถนัดก็เอาออกคือเก่าแล้วพี่พ่อนั่นเฮ็ดหยังก็สร้างบ่เคยบ่ใส่ดอกถุงมือน่ะโรคหญ้าน้ำไห้หน้าน้ำใสก็สร้างเฮ็ดหยังก็ตามหญ้าน้ำหัวน้ำสวนแล้วพี่พ่อนก็บ่เคยใส่ถุงมือจักเทื่อ เอาใส่จังซั่นเนาะค่ะ เอาใส่ที่โกยขยะ เคลียร์ใส่โกยที่โกยขยะเขาน้ำลาย คอยขวดคอยขวดทึ่งๆ คอยขวดเอาขาดขวดขึ้น ก็จะเฮ็ดอยู่สิล่ะวิถีชีวิตพี่น้องค่ะอยู่น้ำทงไห้ทงนั้นลั่นใส่กระสอบค่ะ ขุดออกมาขุดออกมากลนออกมาขวดออกมาก็ให้ร้านใส่กระสอบ เนาะเฮ็ดซอยกัน ก็ ฝากไว้ซ้ำนี่แหละค่ะใส่เผาถ่าน เผาถ่านพ่อได้ดังเนาะ พ่อได้ดัง ก็ให้ร้านเฮ็ดซอยที่ละ อยู่กับร้านสองคนหน้าน้ำหัวน้ำสวนก็ก็แก๊กแก๊กชีวิตนะ ต้องใช้แบบนี้ต้องทำแบบนี้บ่มีคันมีเงินซื้อกินน้ำเบิ่นเนาะอันเพราะว่าเขาปลูกต้นไม้ตัวเคยมาใส่ดอกถุงมือน่ะโรคหญ้าน้ำไห้หน้าน้ำใสก็สร้างเฮ็ดหยังก็ตามอยากตัดนี่ตัดอ่าปลูกไว้ปลูกไว้เพื่อหยังเพื่อใส่ กำลังในสองสอบนี่พี่น้อง กำลังในสองสอบก็ได้ขุดออกนี่สองสอบสามสอบนี่เนาะ นี่ ทั้งเบิดนี่กับบอลเบิดนี่ก็จะได้เศร้ากว่าสอบพี่ดอกพี่น้องให้ร้านเฮ็ดซอย ให้ร้านเฮ็ดซอยพี่น้องโอ้ย ห่อนเอาเด้ แดดลมลมตกพี่น้องค่ะหุ่นน่ะเมื่อไรให้หน่อย อะไรใครหน่อยละเฮ็ดชีวิต ชีวิตบ้านๆค่ะ ชีวิตบ้านๆอยู่กับรั้วกับสวน น้ำไห้น้ำนาพี่น้อง <laughs> ตัดนี่ตัดอ่าปลูกไว้ปลูกไว้เพื่อหยังเพื่อใส่ เขาน้ำไหล คอยขวดคอยขวดทึ่งๆ คอยขวดเอาขาดขวดขึ้น ก็จะเฮ็ดอยุ่งสิเราวิถีชีวิตพี่น้องค่ะอยู่น้ำทงไห้ทงพี่น้องค่ะ สวัสดีในการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ น้อง ขันมาเบิดนี่เนาะ มาเบิดนี่ก็จะได้เศร้ากว่าสอบอยู่นี่ เตาทานเด้อทานเอไอค่ะ เตาทาน หน้าน้ำหัวน้ำสวน ก็ก็แก๊กแก๊กชีวิตนะ ต้องใช้แบบนี้ต้องทำแบบนี้บ่มีเงินมีเงินสื่อกินน้ำเบิ่นเนาะอันเพราะว่าเขาปลูกต้นไม้ต้อง ขันมาเบิดนี่เนาะ มาเบิดนี่ก็จะได้เศร้ากว่าสอบอยู่นี่ เตาทานเด้อทานเอไอค่ะ เตาทาน ต้นหยังไหวอยู่แล้วนะก็ต้องใส่เป็นประโยชน์พี่น้องค่ะ อันตัวใดบ่จำเป็นต้องเตาทาน อันนี้ทานค่ะ ทานไปนึ่งข้าวทำกับข้าวทานค่ะ